สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง วันนี้ก็จะเอารถเจ้า Subaru Legacy นะครับ คันเก่งของผมมาทำการ อัพเบรกหน้า จะเปลี่ยนจากตัวนี้ อันนี้เป็นสอง pot ใหญ่นะ จานสองเก้าสี่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสี่ pot จานสองเก้าสี่เท่ากัน เบรกสี่ pot นี่เป็นของตัว Subaru เอส ที ไอ จี ซี นะ ก็น่าจะเบรกดีขึ้น เป็นของเชียงกง กำลังสั่งมา เดี๋ยวมอไซค์เอามาส่งให้ นี่ ของเดิม หน้าตาประมาณนี้ นี่ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนปั๊มเบรกบนด้วยนะครับ แต่ของเดิมติดรถก็ นี่ประมาณนี้ นี่ของก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะมาพร้อมกับดิสเบรกด้วย ขนาด สองเก้าสี่ แต่ว่าของเดิมผมมันใส่จานเบรก เอ็กซ์ วี อยู่ ซึ่งก็ซบเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ คือ มันใส่ด้วยกันได้ พอดีกันเป๊ะเลย ใครจะหาอะไรจานสี่ pot ก็ใช้จาน เอ็กซ์ วี ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนจากเบรก เอ็กซ์ วี มาเป็นสี่ pot ก็ได้นะครับ เพราะว่าจานมันมีขนาดที่เหมือนกัน โอเค อันนี้ก็ผมนั่งถอดอยู่ ช่วยพี่วิโรจน์ถอดนะ วิโรจน์กำลังประกอบชุดเบรกบนอยู่ เดี๋ยวเราไปประกอบ ขอตัวไปประกอบก่อนครับ นี่ หลังจากล้าง แล้วก็ประกอบแล้วนะ สียังไม่ทำนะ เดี๋ยวค่อยทำรอบหน้า นี่ สวยไหมสวยไหม ใช้จานเดิมได้เลย ไม่รู้จะเบรกดีขึ้นเปล่า เดี๋ยวต้องลองนะ เดี๋ยวเราไปใส่ข้างหนึ่งก่อน ก็มาประกอบอีกข้างหนึ่งครับ นี่คือ จานที่ติดมากับเบรกนะ จานที่ติดรถผมสภาพดีกว่าก็เลยใช้อันนี้นะ รบกวน เพื่อนๆพี่ๆช่วยโหวตให้ผมหน่อยนะ ว่า จะทำปั๊มเบรกสีอะไรดี ส่วนตัวผมอยากได้เบรกสีเขียวมะนาวเหมือน เอส ที ไอ อ่ะ แต่ไม่รู้มันจะปี๊ดเกินไปหรือเปล่า เพราะรถผม สีดำไง เออ แต่ผมอยากให้มันแบบมันดำทั้งคันแล้ว อยากให้อะไรมาตัดหน่อย โหวตหน่อยครับว่าจะทำสีอะไรดี ปั๊มเดิม ออกมาแล้ว สอง pot ขายนะชุดนี้ เบรกดีกว่าของเดิมแน่นอน ขายนะครับ ไม่แพงทักมาได้ จ้ำเบรกครับ แข็งแล้วนะ แข็งแล้ว อืมย้ำจนปวดขาละใส่ล้อแล้ว นี่นี่ ดูระยะ ดูระยะโอ้ห่างเยอะ นี่ออฟ ล้อสิบหก ออฟสี่สิบแปด เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จแล้วดีกว่า ผลสรุปเปลี่ยนเบรกไปก็ ไม่ค่อยต่างจากเดิมนะครับ หยุ่นหยุ่นนิดนึงรู้สึกไม่ค่อยตึงด้วย ก็เลยได้ไปถามพี่ๆในกลุ่มนะครับว่า เอ๊ะ มันสาเหตุจะเกิดจากอะไรได้บ้าง สรุปก็น่าจะเป็นในตัวปั๊มเบรกบนที่ผมเปลี่ยนไปครับ จากกระปุกกลมปั๊มมันลูกใหญ่กว่านะ ผมไปเปลี่ยนใส่กระปุกเหลี่ยม ซึ่งเป็นปั๊มเล็กกว่า เพราะตอนแรกผมหาข้อมูลมา เขาบอกว่าตัวเนี้ยกระปุกเหลี่ยมอาจจะเป็นระบบที่ใหม่กว่าน่าจะดีกว่า สรุปก็คือใส่แล้วแรงดันไม่พอครับวันนี้ก็เลยต้อง มาทำการเปลี่ยนกลับใส่กลมเหมือนเดิมเพราะลูกใหญ่ ผลที่ออกมาก็คือตึบเลยครับ เบรกดีกว่าเดิมมากๆ อ่า เบรกดีกว่าสอง pot ที่ผมถอดออกพอสมควรเลยครับผม นี่ก็เป็นปั๊มที่ผมถอดออกนะครับ ลูกสูบก็ประมาณนี้ ไม่ได้วัดเหมือนกันว่ากี่มิล นี่ก็เป็นจานสองเก้าสี่ใส่กับ เอ็กซ์ วี ได้เลย อันนี้เป็นจานที่ติดปั๊มมานะ สภาพมันค่อนข้าง เก่า ของผมมันดีอยู่แล้วก็เลยโอเค นี่ประมาณนี้ครับ ถ้าเบรกก็นี่ ก็ยังเยอะอยู่เลยนะ แต่ก็เป็นบทเรียนนะครับ ว่าปั๊มล่างใหญ่ปั๊มบนก็ต้องใหญ่ ไม่เกี่ยวเลยว่าจะระบบเก่าหรือระบบใหม่